สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้คนที่อยู่ราศีสิงห์ก็สามารถดูจากวันเดือนปีเกิดนะคะ การแบ่งวันที่ใช้หลักการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือถ้าใครผูกลัคนาแล้วลัคนาอยู่ลัคนาสิงห์ก็สามารถใช้อิงตามหลักการแบ่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดตามลัคนาสิงห์ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นส้มมาก็ต้องบอกก่อนนะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วถ้าใครเข้ามาฟังแล้วเกิดความชอบถูกใจสามารถที่จะกดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอคนราศีสิงห์นะช่วยแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็ช่วยคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กัน สำหรับท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์ในเพจ Facebook แล้วทักแชทมาเลยนะจ๊ะ ราคาเริ่มต้น สามคำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท กรณีดวงความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ โอนเงินส่งสลิปแล้วก็พิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อได้เลย ส้มม้าจะทยอยตอบให้ แต่ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แบบเปิดพื้นดวงนะ ครึ่งชั่วโมง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท โอนเงินแล้วก็จองคิวไว้ได้เลยนะจ๊ะ ถ้าจะนัดเวลาโทรคุยต้องจองคิวไว้ก่อนเท่านั้น ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านทุกๆคน มีเรื่องของการจบ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ส้มม้าจะบอกอย่างหนึ่งว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็จำเป็นจะต้องออกจากชีวิตไปนะ อะไรที่มันพังลง อะไรที่มันต้องจบลง หรืออะไรที่มันไม่เป็นไปดั่งใจ หรืออะไรที่มันไม่สำเร็จ ความผิดหวังมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทุกๆคนอยู่แล้ว จงทำใจให้สบาย ถ้าเป็นเรื่องงานก็ขอให้สู้ ขอให้สู้ ขอให้ลุย ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณก็ต้องตั้งสติแล้วก็เผชิญกับปัญหานั้นด้วยสติ สิ่งไหนที่มันไม่ตอบโจทย์ สิ่งไหนที่มันไม่ใช่ คุณจำเป็นจะต้องปล่อยวาง แล้วก็จำเป็นจะต้องปล่อยมันไป ไพ่แปดดา แปดถ้วยเนี่ย บ่งบอกว่า หลายๆท่านมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงาน มีเกณฑ์จะได้ออกจากงาน ถามว่างานที่ทำอยู่ปัจจุบันดีไหม มันก็ดีนะ เงินดีอะไรก็ดีหลายๆอย่าง แต่บางครั้งตัวคุณก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ตอบโจทย์สำหรับตัวคุณทำแล้วยังไม่มีความสุข ไพ่แปดถ้วยหมายถึงการเดินทางค้นหาความฝัน ไปตามหาสิ่งที่ใช่ อะไรที่มันเป็นคำตอบที่อยู่ในใจคุณ อยากทำอะไร อยากริเริ่มสิ่งไหนก็ทำ แต่ ในกรณีที่คนจะเปลี่ยนงานนะ ส้มมาเตือนอย่างเดียวนะ จากกันจากกันด้วยดีนะจ๊ะ อยากอย่าจากกันด้วยอ่าอารมณ์ คนบางคนอาจจะมีปัญหาทะเลาะวิวาท มีปัญหาในเรื่องของการผิดใจกัน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือมีปัญหากับเจ้านาย ไพ่ The Tower มากับไพ่สามดาบ เตือนเรื่องของการปะทะคารมกัน มีปัญหาการทะเลาะกันเข้าใจผิดกัน เพราะชาวราศีสิงห์อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว โอเค number one ในเรื่องของความใจร้อนอารมณ์ร้อนโมโหร้าย อย่าให้ความใจร้อนทำให้คุณต้องตกงานกระทันหัน หรือบางเรื่องเนี่ยพอมันมีปัญหาเกิดขึ้น คุณเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง ตัดสินใจเขียนใบลาออกเลย มีปัญหากันวันนี้ก็ลาออกวันนี้เลย อะไรแบบนี้ พยายามนะคะ อย่าให้อารมณ์มาเป็นตัวแปรเนาะ ส่วนใครที่อยากได้งานใหม่ก็วางแผนไว้เลยจ้า หางานใหม่นะ สำเร็จสมหวังดังใจแน่นอน keyword สำหรับคนราศีสิงห์นะ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ มันจะเกิดความรับผิดชอบ การที่เราชอบเราจะตั้งใจทำ โฟกัสอยู่ที่เรื่องของความสุข ฉันทำตรงนี้แล้วฉันมีความสุข แล้วมากกว่าความสุขก็คือฉันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะว่าฉันทำตรงนี้แล้วว่ามัน มันตอบสนองทางจิตอะ ความต้องการทางจิต ทำแล้วมีความสุขด้วย แล้วได้เงินด้วย จริงจังตั้งใจอยากจะเรียนรู้อยากจะพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของธุรกิจกิจการก็ดี หรือคนอยากจะหางานใหม่ก็ดี ไพ่สามถ้วยเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีและการเฉลิมฉลอง แต่สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบและตอบโจทย์นะคะ กัลยาณมิตรมิตรแท้ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง คนใกล้ตัว คือจริงๆแล้วเนี่ยไพ่อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้ามากับสามไม้เท้าหมายถึงว่า ความก้าวหน้ากำลังจะมาถึง ความสำเร็จจะมาถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยยอมรับในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ต้องตกใจ มันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนก็จะต้องเปลี่ยนการเดินทางครั้งใหม่บทใหม่กำลังจะเริ่มต้น แต่คุณจะได้รับการสนับสนุน จะได้รับความร่วมมือจากกัลยาณมิตร จากเพื่อนฝูงมิตรแท้ที่จะอยู่เคียงข้าง หรือความก้าวหน้าเกิดจากการให้ความร่วมมือการใกล้ชิดสนิทสนมกันจากคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวจะมีอิทธิพลต่อเรื่องงานและทำให้เรื่องงานประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของการเดินทางในระยะนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางนะ ไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยสองใบ แต่การเดินทางครั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วย สามดาบปักกลางอกแบบนี้โรคปอด โรคระบบทางเดินหายใจ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจทั้งหลาย ต้องเตือนชาวราศีสิงห์ว่าพยายามอย่าดื้อรั้นนะคะ ป้องกันตัวเองช่วงนี้โควิดระบาดสวมแมสด้วยสวมหน้ากากอนามัยด้วย เจลล้างมือพกติดตัวไว้ก็ดีหรือหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ส่วนเจ้า The Tower ที่มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ย สิ่งที่จะต้องพูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออุบัติเหตุ ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุรถยนต์ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการตกจากที่สูง หรือให้ระมัดระวังฟืนไฟ ไฟช็อตไฟดูดน้ำร้อนลวกน้ำมันกระเด็นนะจ๊ะ ให้ระมัดระวังตรงนี้สุขภาพเนี่ยดูแลให้ดีที่สุด มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนอนแงกนอนเหี่ยวเป็นผักอยู่โรงพยาบาล แต่ถ้ามันเจ็บตัวขึ้นมามันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายกายไม่สบายใจเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องเตือนกันในเรื่องของสุขภาพด้วย ส่วนในเรื่องของการเงิน มีเรื่องให้เสียเงินนะ คนราศีสิงห์เนี่ยความใจร้อนแล้วแหละหนึ่งที่จะทำให้เสียเงิน ระมัดระวังนะ บางครั้งเนี่ยเล่นมือถืออยู่มือถือค้างมือถือดับไม่ได้ดั่งใจ ขว้างโทรศัพท์ตกแตก หรือบางครั้งเสียเงินไปกับการซ่อมบ้าน อุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นหลอดไฟนะคะ มีเกณฑ์จะได้เสียจะได้ซ่อม หรือช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วบางทีฝนฟ้าคะนองกระจาย หลังคารั่ว พายุถล่ม ฝนรั่ว น้ำซึมอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์จะได้เสียได้ซ่อมฝ้าเพดานหรือหลังคาเนาะ กับอีกอันนึงนะ เงินคืองานงานคือเงินท่องไว้ ปริมาณงานเพิ่มขึ้น ปริมาณเงินก็เพิ่มขึ้นตาม โดยรวมเรื่องเงินไม่ได้สะดุดติดขัด เรื่องเงินเนี่ยยังมีรายได้ที่ดีเป็นกอบเป็นกำ แต่เรื่องของโชคลาภเนี่ยไม่ได้เด่นชัด เพราะฉะนั้นตั้งใจทำมาหากินนะจ๊ะ แปดเหรียญเนี่ยคนนั่งตอกเหรียญทำมาหากินหาเงินอย่างขมักเขม้น ก็อย่าให้ความอารมณ์ร้อนใจร้อนทำให้คุณต้องเสียเงิน แต่เรื่องบางเรื่องที่มันเป็นสิ่งจำเป็นจะเป็นมือถือจะเป็นรถรายานพาหนะ หรือจะเป็นอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้าน ถ้ามันจำเป็นต้องเสียจริงๆ ก็จำเป็นต้องซ่อมเนาะ อันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในระยะนี้มีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานวิวาห์ มีเกณฑ์จะได้ไปร่วมงานมงคล ก็จะมีเรื่องของภาษีสังคมหรือการใส่ซองนะจ๊ะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันใส่ไปเถอะนะจ๊ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คุณจะสะดวก ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ระมัดระวังนะ ชื่อเดือนเนี้ยต้องเตือนในเรื่องของความใจร้อนอ่ะ มันเป็นไพ่หอคอยถล่มอ่ะ หอคอยถล่มแล้วมากับสามดาบไพ่บ้านแตกสาแหรกขาดนะ อย่าให้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะจ๊ะ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ถ้าคนราศีสิงห์ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งมีเกณฑ์จะจบ มีเกณฑ์จะเลิก คนมีคู่ระมัดระวังให้ดีบ้านแตกเพราะความใจร้อนความไม่เข้าใจกัน หรือมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความลับถูกเปิดเผย การมีมือที่สาม การคบซ้อน หรืออยู่ๆกันไปแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ อยู่กันไปก็มีแต่ปัญหา อยู่กันไปก็มีแต่ความวุ่นวายไม่สบายใจ ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางไกลไม่มีเวลาให้กัน หรือบางคนมีเรื่องชู้ มีเรื่องกิ๊ก หรือมีเรื่องของสามดาบที่เกี่ยวกับมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง จำเป็นต้องตัดสินใจเลิก จำเป็นต้องตัดสินใจจบ ถ้ามันจำเป็นต้องจบ แนะนำว่าจบค่ะ อย่ายื้อ หรือบางคนจบแบบสายฟ้าฟาด เลิกกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ อย่าทำตัวงี่เง่า ถ้างี่เง่ามันจะดิ้นไม่หลุดจากปัญหา ยิ่งถ้าอยากเอาชนะกันด้วยแล้วเนี่ย ปัญหามันก็จะไม่จบสิ้นสักที ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดให้หันหาคนใกล้ตัวค่ะ ความรักอยู่รอบตัวคุณ ความรักอาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนแท้หรือกัลยาณมิตรที่อยู่เคียงข้างคุณ อาจจะแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์จากความรักที่มีให้กันแบบเพื่อน ความสนิทสนมที่มีให้กันแบบเพื่อน มันจะแปรเปลี่ยนไป แปร แปรเปลี่ยนไปนะคะ ขอโทษค่ะ แปรเปลี่ยนไปบางครั้งเนี่ยไปไหนไปกัน กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน เดินทางด้วยกัน ทำอะไรทำด้วยกัน คือแทบจะตัวติดกัน หรือบางคนคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วว่าทำงานก็ทำงานด้วยกัน อยู่ที่เดียวกัน อยู่บ้านใกล้กัน ความสัมพันธ์จะเกิดจากความใกล้ชิด หรือคนใกล้ตัวคุณที่ให้ความร่วมมือกับคุณคอยช่วยเหลือคุณ จะมัน มันจะมีเรื่องให้เกิดความใจอ่อนน่ะ มันเหมือนสนิทกันรู้เช่นเห็นชาติกัน แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีขึ้น พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นบางคนอาจจะได้แต่งงานกับเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานที่สนิทสนมกันก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของคนโสดที่ไม่ได้มีเรื่องของคนใกล้ตัว แต่จะมีคนเข้ามาแบบสายฟ้าแลบไม่ทันตั้งตัวก็ดูดีๆนะ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ ดูให้ดีว่าคนคนนั้นมีคู่หรือยังมีแฟนหรือยังนะจ๊ะ ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้า เราต้องดูให้ดี เพราะความรักใจร้อนไม่ได้ รีบร้อนไม่ได้ ส่วนการทำบุญเสริมดวงเนี่ย ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิโรคหัวใจแก้เรื่องของรักสามเศร้าได้ หรือช่วงนี้พยายามทำบุญที่เกี่ยวกับการซ่อมการสร้าง โบสถ์วิหารเจดีย์โรงเรียนโรงพยาบาล หรือทำบุญที่เกี่ยวกับการบำรุงค่าน้ำค่าไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงสักหน่อยนึง นอกนั้นอย่างอื่นเตือนแค่เรื่องของอารมณ์ เตือนแค่เรื่องของความใจร้อน ความใจร้อนจะทำให้ทุกอย่างพัง เพราะฉะนั้นเตือนตัวเองไว้ให้มีสติและให้อดทนให้มากกว่าที่เป็นอยู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ฝากไว้เท่านี้ ฝากกดแชร์ด้วย ฝากกดติดตาม ฝากกดคอมเมนต์ด้วย สนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ สวัสดีค่ะ